ขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้ มาร่วมนมัสการและก็ได้เป็นสมาชิกของคริสตจักรซีโอนสายไหมซึ่ง เป็นคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ มีความประทับใจ ที่เข้ามาแล้วก็ มีสมาชิกที่เป็นกันเองให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็มีผู้รับใช้อาจารย์ที่คอยแนะนำแล้วก็ ให้การต้อนรับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ขอบคุณครับ ที่อยากเห็น ในอนาคตก็คืออยากเห็น มีผู้เชื่อมากขึ้น มี ผู้คนที่เรารู้จักในละแวกบ้านของเราที่อยู่สายไหมเนี่ยที่จะเข้ามาร่วมนมัสการด้วยกัน มากขึ้น ก็อยากจะเชิญชวนคนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าที่อยู่ ใน บริเวณใกล้เคียงของบ้านของเราที่อยู่นะครับให้เขาได้เข้ามา ร่วมนมัสการด้วยได้เข้ามารับเชื่อพระเจ้าด้วย ก็อยากเห็นแบบนั้นครับ
สิ่งที่ประทับใจที่โบสถ์ Zion Saimai นะคะ ก็คือประทับใจ พระเจ้าที่อยู่ในพี่น้องทุกคนเลยค่ะ เห็นความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ประทับใจผู้รับใช้ที่ มีพระวิญญาณพระเจ้าสวมทับอยู่ทุกคนเต็มล้นด้วยการเจิม แล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากเลยนะคะ ก็คือช่วง ที่ผ่านมานะคะ เราก็เจอเหตุการณ์โควิด เราเห็นพระคุณความรัก ที่พระเจ้าส่งผ่านผู้รับใช้ก็คือเป็นห่วงเป็นใย มีอาหารแจกสมาชิก แล้วก็มียารักษาโรคให้ทุกบ้านทุกเรือนเลยค่ะ สิ่งนี้ทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจอบอุ่นใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจที่คริสตจักร Zion Saimai ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอพระเจ้าครับอยากเห็นสิ่งใหม่ๆในคริสตจักร Zion Saimai นะครับ ก็จะว่าใหม่ก็คือสิ่งที่แล้วที่ผ่านมาก็คริสตจักรก็ทำแล้วก็ขอพระเจ้าที่จะทำมากขึ้นก็คือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะเหตุผล โรคโควิดด้วยอยากให้เรา อยากเพิ่มกิจกรรมขึ้นมา เพิ่มขึ้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพ่อบ้านกลุ่มบุรุษกลุ่มสตรีกลุ่มอนุชนอะไรต่างๆนานาเพื่ออะไรฮะเพื่อจะแบบมีการมีความมนุษยสัมพันธ์กันมากขึ้นคือเข้าใจกันมากขึ้นในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจะได้ช่วยเหลือกันแล้วก็สนิทสนมกันเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวในคริสตจักรแล้วก็การขับเคลื่อนมันจะได้ง่ายขึ้นในทุกกิจกรรมไม่ว่าจะทำอะไรผมว่ามันจะแบบเป็นอันหนึ่งเดียวมันจะง่ายขึ้นแล้วเป็นพระพรร่วมกันไอ้สิ่งนี้ผมปรารถนาว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นและอยากให้เกิดขึ้นครับกับคริสตจักรซีโอนสายใหม่ครับขอบคุณครับ
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire and in darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Yeah. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running, it keeps running after me.
Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your way. Forever I surrender all to you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you. And I long to bring my life and offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you.
Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you to storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your way. Forever I surrender all to you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you. And I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord?